โอ้โหปลาวาฬยุงกัดขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย นี่คุณเลี้ยงลูกผมยังไงเนี่ย
น้ำมาแล้วปลาวาฬ
เอามาให้กินทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ฉี่บ่อยหรอก เปลืองแพมเพิร์ส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ที่นี่รับเลี้ยงเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่นี่เป็นเนอร์เซอรี่รับเลี้ยงเด็กค่ะ
งั้นผมขอรบกวนเลี้ยงเด็กคนนี้หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวผมเข้ามารับ มา
อ่ะมาหาพี่มาลูก โอ้อยู่กับพี่นะคะวันนี้ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ โอ้ชื่อน้องประวานเหรอคะวันนี้อยู่กับพี่พึ่งนะ โอเคไหมครับ โอเค give me five หน่อย โอเค เยี่ยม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  ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวทางเราจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ว่าแต่จะดูแลคนเดียวไหวเหรอครับ ลูกผมซนมากนะครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ เซฟมานี่หน่อยค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คนนี้เป็นผู้ช่วยของเราอีกหนึ่งคนค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากดูแลน้องด้วยนะครับ โอ้โห เล่นสนุกเลยอะ เมื่อวานสนุกไหม สนุกไหมครับ ของเล่นเยอะเลยเนาะ เล่นให้สนุกนะปาวาน เดี๋ยวเย็นๆพ่อมารับนะ คุณครูครับ ถ้ามีปัญหาอะไรโทรหาผมได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เล่นดีๆนะปลาวาฬระวังล้มนะ เป็นไงสนุกไหมน้องปลาวาฬ
โอ้ยเล่นเสียงดังจังเลยปาวาน เล่นเบาๆหน่อยสิ
ปลาวาฬเบาๆหน่อยลูกเดี๋ยวพี่พึ่งเขาจะว่าเอา อุ้ยปลาวาฬอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ซนจังเลย จะกระโดดอะไรนักหนาน่ะ บอกว่าอย่ากระโดด ยังไม่หยุดกระโดดอีก จะลองของใช่ไหม เป็นไง อยากลองของ
โหพี่พึ่งทำแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
เออ อย่ายุ่งนะแบบนี้แหละ ไม่เหนื่อยดี อย่าเอาออกอยู่เฉยๆ อย่าเอาออกนะ บอกว่าอย่าเอาออก อยู่เฉยๆซนนะ
พี่แซ่หูหนูหิวน้ำ
หิวน้ำเหรอลูก เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะ อยู่ตรงนี้นะ เล่นของเล่นรอพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอามาให้ น้ำมาแล้วปะวาน
เอามาให้กินทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ฉี่บ่อยหรอก เปลืองแพมเพิร์สไปเซฟ เอาแพมเพิร์สไปซ่อน เดี๋ยวจะได้เบิกกับผู้ปกครองเขาได้
มันจะดีเหรอครับ
เออน่าสั่งให้ทำก็ไปทำเถอะ
ครับ ฮ่าสงสารน้องประวานจัง กว่าพ่อแม่จะมารับ คงหิวน้ำแย่เลย โอ้ ยังไงเฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้โห มืดแล้วเนี่ย ทำไมเซฟยังไม่พาน้องเข้าบ้านอีก เข้าบ้านเลยปาวาน
ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าเหรอ ตามใจ เซฟไปล้างจาน
ครับครับ แต่น้องเขาจะไม่โดนยุงกัดเหรอครับ
ช่วยไม่ได้ ไม่ยอมเข้ามาเอง เซฟไปล้างจานเร็วๆ
ฮัลโหล สิงโตเหรอครับ เอางี้ หนูไปรอที่เนอร์เซอรี่เลย เดี๋ยวพ่อจะได้ไปรับทีเดียว เนอร์เซอรี่น้องอ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
อ้าวหลับเหรอ แล้วประวานอ่ะ หวาน หวาน
มาอยู่นี่
หวานอยู่ไหน
มาดูนี่
อ้าวประวาน เอ้า อยู่นี่ได้ไงเนี่ยแบบนี้ต้องถ่ายคลิปให้พ่อดูเป็นหลักฐาน นี่ ประวานเข้ามาก่อนเร็วประวานเดี๋ยวยุงกัดยุงเยอะแล้วดึกแล้วเนี่ย โอ้โหประวานยุงกัดขนาดนี้เลยเหรอ ไหนคนดูแขนหน่อย โห โอ้โห เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย
โอ้ย ใครเสียงดังเนี่ย
ปาวานพ่อมารับแล้วลูก
พ่อมาดูน้องดิ
ทำไมลูก น้องเป็นอะไรอะ ไหนเป็นอะไรอะโต
เนี่ยน้องโดนยุงกัดเต็มไปหมดเลย
โอ้โหไหนปาวาน โอ้โหย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย นี่คุณเลี้ยงลูกผมยังไงเนี่ย
ฉันก็เลี้ยงในบ้านปกตินะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไม่จริงครับพ่อผมมีหลักฐาน
นี่มันจะบ้าไปแล้วนะ อย่ามากล่าวหากันลอยๆนะ ไหนละหลักฐาน
นี่ไงหลักฐาน
เฮ้ย เขาปล่อยหนูนั่งข้างนอกเหรอประวาน อย่างนี้ผมจะเอาเรื่อง
มีหลักฐาน งานเข้าแล้วหนีก่อนดีกว่า
จะไปไหน
พี่พึ่งครับ ผมล้างจานเสร็จแล้วครับ พี่พึ่งหายไปไหนเนี่ย เห็นพี่พึ่งไหมครับ
คุณเลี้ยงลูกของผมยังไงปล่อยยุงกัดขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
คุณไม่เกี่ยวได้ไง
ใช่ คุณน่ะอยู่ในฐานะสมรู้ร่วมคิด ใช่ไหม
จริงๆนะครับ ผมไม่เกี่ยว ไม่เชื่อถามคนดูดูสิครับ เพื่อนๆครับ ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับ ว่าผมผิดหรือเปล่า คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ
วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ว้า
ต้องเอาผิดให้ได้ต้องเอาผิด ต้องเอาผิด เอาผิดใช่ไหม
เกี่ยว
ตั้ม
นี่ไงหลักฐาน
ขออีกทีนะหนึ่งสอง
นี่ไงหลักฐาน นี่ไงหลักฐาน
น้ำ
ที่หนูหิวน้ำ
พูด ขออีกทีลูกหนึ่งสองสาม
พี่แซหูหนูหิวน้ำ
เอาน้อง พูดผิด ทำไมก็ได้